อะไรได้อีก
ว่ามันจะเอาแต่แม่บายศรีบ่แม่นตัวนี้ <laughs> โอ้ คักคือคัก พุ่น ยกฮอดโป้บาดนี้ โอ้ <laughs> ยกฮอดโป้ เฮ็ดมือแบบบิดๆ นี่แม่ มือแบบบิดๆ แบบนี้ <laughs> เออ
บ่ได้ เอาโพดมันสิบ่เห็นเจตู
<laughs> อ้าว บัดนี้เริ่มคือแน่แล้วเด้อ บัดนี้เด้อ
คันเป็นไปได้นะ เพราะว่าหมู่เจ้าเสียบยาก ปฏิบัติเจ้าคือดาวเรืองออกแล้ว ดอกแดงใส่ เอาดาวเรืองออกแล้ว
การวางเครื่องบวงสรวงก็อลังการ เริ่ม
เอานั่งร้านมาเปลี่ยน มันจะบ่ได้สูตรต้นใบสี สูตรดูเราน่ะ
19 ชั้นพี่น้อง
บายศรีใหญ่
19 งวดนี้จัดไว้ฮานอย 19 จัดฮานอยไว้ก่อน 19 งวด
บายศรี 19 ชั้น เอาคนเด้อ เอาคนเด้อ เอาคนไปซอยเด้อ เอาคนไปยกซอย
ออกอีกบ่ ทันได้ออกบ่ เดี๋ยวเพิ่นเปลี่ยนดอกไม้ก่อนปู่ เพิ่นเปลี่ยนดอกไม้ก่อน ยังค่อยยกขึ้น เพราะว่ามันต้องได้ โอ้ย ปะรำพิธีก็งามคักพี่น้อง ปูผ้าแล้วบัดนี้นี่ ปานลานทะเลเอาโลด
เครื่องเสียงก็กำลัง เครื่องเสียงก็กำลังเตรียม เครื่องเสียงก็กำลังเตรียมตั้ง งานใหญ่ นี่คือรูปปู่ รูปปู่เวสสุวรรณโน
สอดแจ้งจางปางขนาดวัดบุรพารามยังสอดแจ้งเนาะ
เออ อันนี้ก็งานยักษ์ คันบ่แม่นงานยักษ์ก็บ่ใหญ่ปานนี้ <laughs> อันนี้งานยักษ์ ฮะ บ่ทันมีไฟ ก็ไว้ทางหน้าล่ะ เออ บวงสรวงใส่ทางหน้าเลย ตั้งทางหน้าเลย เดี๋ยวมันก็สิได้บวงสรวงสวดคาถานั่นไปพร้อม
เอานั่น เอาเหล็ก เอาค้อนทุบเขาก็ได้
ใส่บ่ได้ดอก ใส่บ่ได้ อย่าฟ้าวเฮ็ด มันสิแตก เดี๋ยวสิตัดออกอยู่ <coughs> เดี๋ยวตัดเหล็กออก
คนเหรอ